สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแถลงการเรื่องการถ่ายหนัง เอ วี ภาคสองนะครับ เนื่องจากภาคแรกเนี่ยคือถ่ายไปแล้วก็แบบลงแบบทำกันเล่นๆน่ะคือวันนั้นก็ดึกนะครับตีสองตีสามอะไรอย่างนี้ไม่มีอะไรทำกันก็เลยชวนกันถ่ายหนังเออผมก็ถ่ายแล้วก็ลงไปสรุปว่าลงได้วันเดียวยอดคนดูแม่ง หนึ่งพัน น่ะ หนึ่งพัน วิวเฮียผมก็เลยคิดว่าเออกูมาถูกทางแล้วอันนี้เลยแจมแจมแน่นอนเอ้าโดนกระโดดถีบหน้าดีแซดหน่อยเสกอาวุธนะครับเนื่องจากนี่เป็น auto kick auto กระโดดถีบอย่างโหดร้ายจากแอนแม็กซิมัมได้เยอะพี่แม็ก ไอ ดี สามอยากเป็นคนขายไก่เอ้ยเดี๋ยวถึงไหนแล้ววะก็ภาคสองของเรานะครับคือเราถ่ายตั้งแต่เมื่อวานแล้วพระเอกนี่เป็นใครนี่บอกไม่ได้นะครับเพราะว่าคนนักแสดงเนี่ยเขาห้ามบอกเขาบอกว่าต้องปิดชื่อไว้ห้ามให้ผมรู้ว่าเขาเป็นคนแสดงถ้าเกิดเขารู้เนี่ยเขาจะมาปิดฐานผมในทันทีคือแก๊งยากุซ่าของเราก็จะโดนปิดซึ่งปกติเราก็ไม่แคร์อยู่แล้วเนื่องจากเราก็โดนถล่มทุกวันอยู่แล้วนะยากุซ่าแต่มันเป็นแรงดึงดูดเนื่องจากหัวหน้าแก๊งดอเอ้ยไม่ใช่ก็เราก็จะไม่เปิดเผยแล้วกันในด้านของทางนี้นะครับส่วนนางเอกก็จะเป็นแก้มนะครับซึ่งเด็กใหม่ไฟแรงคนนี้ต้องบอกว่าสุดยอดมากนะเฮ้ยนั่นใครวะเนี่ย <coughs> ถึงไหนแล้วว่ากูจำไม่ได้เหมือนกันก็ตอนนี้เอาเป็นว่าถ่ายกันอะไรก็เสร็จหมดแล้วก็เหลือแต่พากย์เสียงแล้วก็ลงเอฟเฟกต์แล้วก็เพลงตอนนี้ก็กำลังแต่งเพลงให้ประกอบภาคสองอยู่แต่ว่าก็ต้องใช้เวลากันนิดนึงซึ่งมันก็ไม่นานหรอกจริงๆแล้วผมทำงานเร็วมากนะที่ผมดูมาซึ่งผมลงคลิปทุกวันเลยไม่เว้นในแต่ละวันนะครับบางวันก็ สองสาม คลิปแต่วันหนึ่งเนี่ยต้องลงอย่างน้อยหนึ่งคลิปแน่นอนเอ้ยบักหัวล้านเมื่อกี้มันเป็นใครวะเฮ้ยแอดอยากเป็นนักข่าวเอ้านี่จะออกแก๊งยากุซ่ากูงั้นเหรอฮะไอ้นี่มานี่ตามมาตามมาตามมานี่ตามมานี่ซิก้าตามมานี่จะไปไหนเนี่ย <coughs> ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเร็วนี่แหละเดี๋ยวจะพาไปทัวร์นอกเมืองตอนนี้ก็สี่ทุ่มห้าสิบเอ็ดแม่งไม่มีอะไรทำกันเลยอยู่กับตาลนะครับตาลตาลซิกเลตซิกาเลตอะไรประมาณนี้แล้วก็สเก็ตทีวีอยู่กับเด็กใหม่ไม่รู้ทำอะไรสเก็ตว่าไงสเก็ตทำอะไรอยู่โย่นักขายไก่เออสเก็ตเป็นคนขายไก่นี่หว่าอ้าวทำไมยกมืออย่างนั้นน่ะสเก็ตมันไม่ถูกนะเนี่ยอ้าวสเก็ตยังอีกสเก็ตยกทำไมเอ้ายกอีกเอ้ายกก็ยกเอ้าเอามาสองคนนะเนี่ยอ้าวสเก็ตยังไม่จบ <laughs> จะเล่นอีกนานไหมเนี่ยฮะจะเล่นอีกนานไหมนี่เลือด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 เล่นอีกนานไหมฮะฮะเอาใช่ไหมฮะเอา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 ปืนมาสู้เอาปืนมาสู้อย่าอย่าเล่นปืนสิสเก็ตไปไหนเรามานี่คนขายไก่มันอยู่ยากไม่เห็นเหรอไม่รู้เหรอมันอยู่ยากมันมันอยู่ยากคนขายไปแล้วเดี๋ยวไปแล้วมาหยุดดิวะสเก็ตเอ้าขึ้นรถแล้วเว้ยหลงจะไปไหนเออ ถ้าไม่หยุดวิ่งจะยิงนะเนี่ยนิ่งๆสเก็ตสเก็ตหยุดดิสเก็ตมันมานี่ มันขึ้นรถแล้วมันขึ้นรถแล้วเอามันลง เฮ้ยใครมาวะไอ้นั่นนั่นมันนีโม่นี่หว่าคนขายไก่เหมือนกัน โโอ้โห คนขายไก่ถูกรังแกเขาก็มาช่วยอย่างเร่งด่วนเลยนะ ทีมงานของเขาอันนี้มันเด็กใหม่นี่ไม่รู้ เอ้า เอาดาบสปาร์ต้ามาจากไหนเนี่ยเด็กใหม่เนี่ย ฮะ เอาแล้วอยากฟันดาบด้วยใช่ไหมมา มานี่ไปไหนเรา ฉันรู้ว่านายเพิ่งมาวันแรกนะ แต่ว่าก็ต้องได้รับการต้อนรับที่ดีจากแอดมินสุดหล่อคนนี้อย่านิ่งดี นี่เป็นการต้อนรับเด็กใหม่ที่ไม่เคยมีใครได้รับมานี่ มานี่ มานี่ไปไหน โดนแล้วโดนแล้วสี นี่นายคิดจะหนีฉันเหรอดัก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 มันไว้ดักมันไว้อย่าให้มันวิ่งไปทางนั้นลูกดักไว้ดิเอาไงดีลูกพี่ยิงเลยยิงเลยยิงเลยเออยิงเลยยิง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 เลยยิงเลยยิงดัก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 ไว้ดักไว้นี่เป็นการต้อนรับเด็กใหม่ที่ หยุดวิ่งดิเดี๋ยวให้เงินเดี๋ยวให้เงินเออถ้าตายแล้วเดี๋ยวทางเราจะให้เงินนะครับงั้นเอ้าเอ้านี่มันไม่ไม่ไม่มันเอาปืนมาจากไหนเฮ้ยเฮ้ย เอาปืนมาจากไหนวะ ชิบหายแล้วเอาไงดีลูกพี่ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมแบบนี้ไม่ยอมเฮ้ยสงสัยมันจะติดคุกเดี๋ยวพี่เยี่ยมมันในคุกอ่าส่งมาคุกแล้วก็เอ้านั่นมันใช่ไหมหมอนั่นใช่ไหมเฮ้ยใช่เลยใช่เลยใช่เลยหมอนี่แหละ หมอนี่แหละที่ยิงพวกเราที่ยิงพวกเราเข้าไปฆ่ามันเลยไหมเข้าไปฆ่ามันเลยไหมเข้าไปฆ่ามันเลยไหม <coughs> เข้ากันแล้วให้เวลาหนึ่งร้อยวินาทีเข้าไปจัดการไปจัดเลยโอ้โหโหดมากโหดมากลูกน้องเราโอ้โหโอ้โห โอ้โหทำไมโดนเหยียบตายอย่างเงี้ยเนี่ย เอาตายอีกแล้วต้องให้เข้าไปช่วยลูกน้องเรามันโหดเกินไปมา เฮ้ยใจเย็นเฮ้ย เออ <coughs> เฮ้ยไอเด็กใหม่นี่มันเหิมเกิมเอ้ยนี่มันแหลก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 ลำแหลกลำ เหยียบเหยียบแลกแลกนี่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 เหยียบหัวเหยียบหัวเหยียบหัวนักโทษประหารนี่เหยียบเหยียบเหยียบเออเออเล่นมันให้หนักเล่นมันให้หนักเล่นมันให้หนักนี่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 คือการต้อนรับเด็กใหม่ที่ดีและประณีตเอา อีซีไปแล้วเฮ้ยปะพวกเราออกเฮ้ยจริงๆเลยปะไปกันเถอะพวกเราปล่อยมันไว้นี่แหละปะเราไปหาโจทย์ใหม่ดีกว่ามันบังอาจมากใช่มันบังอาจจริงๆเออมานี่เดี๋ยวเราไปฆ่าคนขายไก่ต่อคนขายไก่ไก่ครับไก่อ้าวนั่นไงประกาศแล้วไก่อยู่ไหนถามดิไก่อยู่ไหนเอานี่ไงไก่เอ้าไก่ไก่มาแล้วซื้อซื้อซื้อไก่ซื้อไก่ซื้อไก่ซื้อซื้อไก่ซื้อไก่ซื้อไก่ขายดิซื้อจะกินไก่ลูกกินไก่นี่ได้เลือดนะครับ H I C K ฟึบโอ้โห เลือดเต็มนะนี่เลือดเต็มเลยอืมอือหือเป็นอะไรที่เยี่ยมโอ้โหเยี่ยมเลยตอนนี้เราก็กินไปหลายกล่องอุ้ยอุ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ้โหนี่ฉันตดเลยเนี่ยไอ้นี่แกจะไปไหนโอ้ตอนนี้เราได้ skill ตดมานะครับ skill ตดที่โหดร้ายอือหือโอ้ shit โอ้ shit shit แล้วนายต้องดมตดฉันก่อนนะเข้าใจไหมอยู่นิ่งๆนี่นะมีการเอียงตูดต้องไปขี้ในป่าแล้วมันเป็นอะไรที่ทุเรศมากนี่หัวหน้าแก๊งยากุซ่าไม่ควรที่จะทำแบบนี้ใช่ไหมโอ้ขี้แป๊บหนึ่งเอ้ยมึงอย่ามาแอบดูดิโอ้โหคนกำลังเบ่งขี้สเก็ตทีวีเฮ้ยเฮ้ยคนกำลังขี้ออกไปมาดูทำไมเนี่ยอืมไม่ดีเลยนะ <laughs> มากวนทำไมเนี่ยโอ้มาขี่รถดูอย่างงี้ขี้ไม่ออกเลยเนี่ยโอ้ยสำเร็จแล้วอืมไอ้พวกนี้เอ้ยมันออกมาแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยจัดการมันเว้ยฉันมันรอแกหน้าคุกนานแล้วไอ้บ้าเอ้ยนี่คิดจะสู้อีกเหรอนี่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 สู้แข็งแกร่งแข็งแกร่งแข็งแกร่งขึ้นไปไปที่เด็กใหม่ไปที่เด็กใหม่ไปหาเด็กใหม่เฮ้ยเรียกรถมาเรียกรถส่วนตัวมาเร็วเรียกรถส่วนตัวมาเซ่ของพวกนายฉันรู้พวกนายมีนี่แหละเอ้ขึ้นมาตาลไปหาเด็กใหม่กันเร็วๆทิ้งนีโม่ไว้นี่แหละอ้าวเขาก็มาแล้วไปเลยวันนี้เราจะไม่จบเราจะตามล่าฆ่าเด็กใหม่นะครับไก่หมดอ้าวอย่างนี้ก็สวยดิเอ้าหรือว่าเด็กใหม่มันก็ตามล่าเราเหรอวะน่ะนั่นไงอยู่บนสะพานไปหาเด็กใหม่แล้วขวางทางเลยนี่จะไปไหนอ่ะเอ้าคิดจะขี่หนีงั้นเหรอเฮ้ยมันคิดจะขี่หนีเรามันอยู่นั่นใช่มันอยู่นั่นเฮ้ยนี่มัน เอ็น อาร์ จี นี่นะเอ้ารู้สึกว่ามีใครล่วงไปคนหนึ่งแต่เราไม่ต้องสนใจตามมันไปไปวู้ฮู้ ตามมันใครเป็นลีดคนส่งไก่ไม่มีถ้าใครอยากเป็นไก่ต้องเป็นคนขายไก่พนักงานขายไก่ต้องติดต่อแอดมินแม็กซิมัมสุดหล่อคนนี้เท่านั้นเดี๋ยวจะรับคนเข้าพนักงานส่งไก่ใช่เจ้ายังคุณสมบัติไม่ถึงเห็นไหมตาลนี่เขารู้ดีเนี่ยตอบแทนแอดมินด้วยนะครับเฮ้ยนั่นมันตกน้ำโอ้เฮ้ยนี่พวกนายขับรถตกน้ำได้ยังไงเนี่ยไม่มีทักษะกันซะเลยนะโอ้นี่ดูอย่างฉันเนี่ยนี่เจ้าบางอาจหนีลงน้ำงั้นเหรอเอาน้ำมลพิษไปซะนี่ฉันจะเยี่ยวใส่น้ำให้พวกเจ้าเลยนี่แหละ <laughs> หัวหน้าแก๊งยากุซ่านี่เขาทำตัวที่ทุเรศจริงๆเลยแต่ว่าหน้าตาเขาก็หล่อเลยให้อภัยได้ไม่ว่าจะเรื่องไหนๆนี่มันจะดำน้ำนานเกินไปแล้วมันคิดจะฆ่าตัวตายหรือเปล่าเนี่ยฉันไปดูมันก่อนนะป้าเอ้ยขึ้นมาซิอย่าคิดอย่างนั้นชีวิตคนมันมีค่านะไอ้หนูเอ้ยนี่มันฆ่าตัวตายนี่นะเฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยนี่ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยเราไม่น่าไปฆ่ามันเลยนะเนี่ยว่าไหมฉันว่าเราเลิกฆ่ามันดีกว่านะไปไปข้างบน <coughs> ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเรียกเรียกรถส่วนตัวมาไปคันนี้เราจะไปคันนี้กันโอ้แต่ละคนนี่มีรถส่วนตัวกันทั้งนั้นเลยนะรวยกันจริงๆไอ้พวกนี้ไม่ธรรมดาไปตอนนี้เราก็จะเข้าเมืองก่อนเลยอันดับแรก เข้าเมืองเพื่อที่จะไปหาเด็กใหม่คนนั้นว่าเขาต้องการอะไรทำไมถึงฆ่าตัวตายเนื่องจากความโหดร้ายของแก๊งยากุซ่าในสมัยนี้นะทุกคนต้องตื่นกลัวมันจะโหดร้ายเกินไปถ้าถูกจับได้และเจ้าจะยิงทำไมเนี่ยแมนอย่ายิงโอเคเดี๋ยวเข้าไปหาแมนก่อนดีกว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเข้าไปหาแมนแป๊บเอ้าแมนไม่อยู่นี่หว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแมนเข้าทอล์คฮาโลเร็ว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 จะคุยด้วยอ่าอ่าได้เดี๋ยวฉันรอฮัลโหลมากันยังแมนฮัลโหลได้ยินไหมจุกลู จุกลูได้ยินไหมเนี่ยอันนี้สเก็ตสเก็ตสเก็ตได้ยินไหมสเก็ต
ได้ยินได้ยิน
โอ้แล้วแมนไปไหนเนี่ยไม่ได้ยินเนโมก็ได้ยินใช่ไหมพี่เดี๋ยวทำก่อนไม่รู้ปรับอะไรไว้ไม่ได้ยินอ๋อไม่พังใช่ไหมเอ้าไปไหนแล้วอ่ะแมนโอ้แมนนี่ออกไปทำไมเลยนะครับตอนนี้เมื่อกี้นี่ไล่ฆ่าเด็กใหม่อยู่นะเนี่ยถ่ายคลิปแบบไล่ฆ่าเด็กใหม่กันน่ะเราจะฟิวฟึบลงไปแบบนี้พี่นี่มีเทคนิคการขับรถขั้นสูงนะรู้ไหมสเก็ตสเก็ตนี่ชื่ออะไรนะชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
ชื่อแต้มชื่อแต้ม
ชื่อแต้มอ๋อเฮ้ยขึ้นมาดิ
แอดคะแอดคะ
ว่าไงว่าไง
ห้าทุ่มแล้วค่ะ
ห้าทุ่มแล้วเหรอเนี่ยโอ้
ค่ะห้าทุ่มแล้ว
เฮ้ยไปไปกันเลยไหมไปกันตอนนี้เลยไหม
ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่
ตอน ฝนมาเร็วๆ
เฮ้ยงั้นสเก็ตงั้นแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปตีหลีเฮ้ยไม่ใช่ <coughs> เนโม่บ้าหรือเปล่า <coughs> พี่จะไปอัดเสียงไปอัดเสียง เอ วี ภาคสองไปแล้ว
โอเค
งั้นก็แค่นี้แหละ